รู้จักคำว่าดูเชิงปะ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
นี่ไงนี่ไงล่วงไปเลย ล่วงไปดิเฮ้ยใจเย็น โอ้ยไอ้เหี้ย
มาทีพี่ไว้ทีพี่ไว้ ที
เรียบร้อยล่วงไปหนึ่ง เรียบร้อยแอบ แอบ อ๋อต้องถีบจนกว่าจะกันจะตายเลยเหรอ โอ้ยเหี้ยถีบหน้าไม่ตายเหรอ นี่ไงล่วงไปหนึ่ง โอ้ยไอ้เหี้ยชน โอ้โหไม่ให้ลุกเลย ไม่ให้ลุกเลย ล่วงไม่ต้องขึ้นมึงอะ โอ้ยเหี้ย แอบเหรอพวกแอบเหรอ
ไอ้ไว้
ไอ้สัตว์ไว้
ซ่อมรถดิ
ไม่ต้องขึ้น ไม่ต้องขึ้น ไอ้เหี้ย มาดิ ก็มาดิครับ เจอเจอเจอ เรียนหนาม
มึงไอ้กูน้ำเหี้ยอะไรไว้
เอ้ยโทษโทษโทษโอเคโอเคโอเคโทษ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 
กดแท็บก่อนนะกดแท็บก่อน
โอ้ไอ้เหี้ยล่วง ต้องรีบขึ้นไอ้เหี้ยเดี๋ยวคนมาถีบตอนยืนเนี่ยดูดิพวกเหี้ยมันมารอดักถีบตอนยืนโคตรเหี้ยเลย นี่จะมาถีบข้างถีบกู เน่จ๋าพี่จะไม่ไหวแล้วนะ นี่ไงสัตว์ชนกูกูถีบหน้าเลย ไอ้เหี้ยรถมันจะพังอ่ะ
แต่กดแท็บไม่ได้
โอ้โหมันขับชนเลยว่ะ ว่าอีกทีเดียวกูตายคนนี้แย่ง มาดิมาดิเรียบร้อยกูตายไอ้เหี้ย เฮ้ยเราอย่าเพิ่งถีบกันเองนะเว้ย5 คันที่เหลือรอด
มึงอะสองรอบแล้ว
ไม่ใช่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 คือมันมีมาหางตามมันก็ต้องถีบดักไว้ก่อนไง อันนี้
ใช่หรอ
อันนี้ผมจะไม่ทำร้ายเพื่อนกันแล้วครับผมจะไม่ทำร้ายเพื่อนครับ
พูด มึงเนี่ยตัวถีบคนอื่น
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ก็เอามึงเนี่ย
ใช่ก็ไม่เห็นมีใครเอาผมได้เลย ไม่ใช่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 อันนั้นมัน
มึงออกจากแก๊ง
ไม่เอาเราแก๊งสกูตเตอร์ด้วยกันครับสกูตเตอร์กันจนวันตายสกูตเตอร์กันจนวันตาย ไป จำไว้ว่า เน้นเอาตัวรอดเป็นหลัก เน้นเอาตัวรอดเป็นหลัก โอ้เหี้ย เหี้ยตุ๊บตับใหญ่เลย โทษโทษโทษไอ้เจอโทษ
ไปลืม
เน้นเอาตัวรอดเน้นเอาตัวรอดเน้นเอาตัวรอด อยู่ตรงกลางไว้ เน้นเอาตัวรอด นี่ใครอยู่พื้นเอา ใครวิ่งวิ่งเนี่ยเอาหมด ใครไม่ขึ้นรถเอา โอ้ ไอ้เหี้ยแมน เชี่ยเอ้ยมันมีคนจะรอบ ล่วง อันแน่อันแน่อย่าอยู่ตรงกลางไว้เน้นอยู่ตรงกลางไว้ล็อกหลบไปเรื่อยๆอันแน่อันแน่อันแน่ว้า กูโดนเหี้ยอะไรวะเนี่ย ไอ้ นี่ไงเตะหน้า เตะหน้า ไม่ทัน นี่ไงอยู่พื้นเหรออยู่พื้นเหรอไอสัตว์แล้วอยู่พื้นเหรอ อยู่พื้นอยู่พื้นเหรออยู่พื้นไม่ได้ลกพวกมึงอะ อยู่พื้นเหรอ อยู่พื้นอยู่พื้นอยู่พื้นเหรอ เชี่ยมันชนรถอุ้ยเหี้ย
เอ้ยกูโดนเหยียบพี่ผมไปด้วยครับพี่
กูให้มันขึ้นหรอก วนอยู่ไอ้เคงยา
อยู่หลังมามาเนี่ย
เว้ยมันถีบกันเองมันถีบกันเอง นี่ไงมาดิ มาดิลุม มาดิลุม ไอ้สม ไอ้สม ตะหลิวตะหลิวตะหลิว อ๋อ
แล้ว
ไอ้เฮียยิบ ไอ้กูไม่ได้ลุกเลยเฮีย มาเลือดกลับมาครึ่งหลอดถือว่ากลับมาเหมือนเดิม ไอ้เฮียยิบไอ้เฮียยิบไอ้สัตว์
เอง
ไอ้ยิบได้เดี๋ยวมึงเจอกูไอ้สัตว์ มาดิ ไอ้สัตว์กวนตีนมึงอย่าหวังว่ามึงจะได้ลุก มึงอย่าหวังว่าจะได้ลุก ไอ้ยิบไอ้สัตว์ โอ้ยใครไม่รู้ โอ้ยเฮียโดน ไอ้เฮียยิบโดนกูแน่ ไอ้เฮียยิบ ไอ้เฮียยิบผมอยากเอามันออกไอ้เฮียนี่กวนตีน นี่ไอ้เฮียยิบล่วงไปดิ ตายเลยวะไอ้เฮียยิบตายเลยตัดคนออกไปได้หนึ่ง ไอ้เฮียนี่ต้องไอ้เฮียนี่แล้ว อุ้ยเฮีย ใจเย็นใจเย็นเออเรายังรอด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  เรียบร้อยล่วงไปอีกหนึ่ง เตะหน้า เฮ้ยอย่าหยุดอยู่กับที่อย่าหยุดเรียบร้อยไอ้เหี้ยเฮ้ยหยุดอยู่กับที่
ขอแบบบุกเข้าไปปุ๊บเอาปืนยิงเลยได้ปะ
โอ้โห ทำไมครอบครัวมึงเป็นใครวะเถื่อนอย่างเงี้ย นี่เราต้องขับล้อไปก่อนลูกพี่เราอย่าเพิ่งไปบวกกับเขาช่วงต้นนะอย่าไปบ้า
ใช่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 ใหญ่บ้า
เนี่ยเดี๋ยวเข้าวงตรงกลางไปเลยเดี๋ยวไม่มีใครเข้ามาตรงกลางเลยครับ นี่ไงโอ้ยเฮียอิน
ไหนวะ ไหนบอกไม่มีใคร
เข้าใจอย่าช้ำให้เรา
อินล่วงเลยเฮีย
อย่ายุ่งกับสาวๆอย่ายุ่งกับสาว
ผมไม่ยุ่งผมขับหลบหลีก
ๆมันหลบหลีกมันไม่รอดมึงต้องขับแบบ
ลูกพี่เชื่อผมดิลูกพี่เคยเข้าสูงสุด top เท่าไหร่ผม top 8อะ
เฮ้ยถอยไปคนละก้าวดีกว่าถอยไปคนละก้าวมึงไม่ถอยหรอมึงไม่ถอยหรอ
ตัวเบ ตัว ตาลาลา อีตัว
อุ้ย
อีตัวตาลาลา
ลูกพี่ขึ้นมาเร็วลูกพี่ขึ้นมา มันถีบลูกพี่อีกอะ
อีตัวเบบี้
โอ้ยลูกพี่กูไม่ได้ลุกเลยลูกพี่เร็วๆ ไปลูกพี่ นี่ไงถีบกู
ตัวตาลาลา
กูไม่เล่นละกูไม่เล่นละ
ลูกพี่ขึ้น
กูไม่
ลูกพี่ขึ้นมาเร็ว
กูไม่เล่นแล้ว
ยังได้อยู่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 
กูจะแตกแล้วไอ้เหี้ยไม่ได้แล้ว
ตาหลิวตาหลิวพยายาม ไอ้เกือบไอ้เหี้ยเกือบโดนเตะหน้า มึงไงดักรอถีบเขาได้ไงเรียบร้อย เอาหน่อยวะเอาหน่อยวะทุกคน ไอ้เหี้ยหมออุ้ยไอ้เหี้ยยิบอีกแล้วไอ้สัตว์นี่ไอ้ยิบมืออีกแล้วเหรอ
ไว้ไว้
โอ้โหไอ้เหี้ยโดนขับรถบัม ล่วงไปไอ้เหี้ย เอ้ย ไม่ต้องขึ้น กำจัดสมการออกก่อน กำจัดสมการไปก่อน มึงเล่นกูเหรอมาดิ
เฮ้ยอย่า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  อย่า อย่าพี่อย่าอย่าพี่เฮ้ยพี่อย่าพี่
สายซ้ำไอ้สัตว์ ถอยไปหน่อยดม กำจัดมันออกกำจัดมันออก เดี๋ยวตานี้กูเอาตานี้กูว่ากูรอด นี่ไงล่วงหมอล่วง เรียบร้อยหมอล่วง
สวยสวยสวยอีกคันเดียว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 
ฮะ
เรียบร้อยไม่ลงว่ะ ทำความเร็วหน่อยรถลูกพ่อ ไอ้เหี้ยตาย อย่า อย่า ไอ้เหี้ยล่วงคู่ตายคู่เปล่า สวยเจิดสวยเจิด เรียบร้อย ไอ้เหี้ยมันยังไม่ตายอีกอ่ะ เกือบ
แล้วเขาบอกพอแล้วครับพอแล้ว
เอาเหรอ
เขาบอกพอแล้วครับ
โอเคโอเค
ใจเย็นครับพี่ครับใจเย็นครับเขาบอกพอแล้วอ่ะ
เหลือใครบ้างวันเนี้ย
สี่คนครับ
ก็มันชนกันไม่ตายสักทีไงก็เลยเอออ่ะสี่คนเลย
ใกล้แล้วเนี่ยมันใกล้แล้วเหลือไม่กี่ทีแล้วเนี่ย
แล้ว กำนันครับรอบแรกผมได้ผมต้องได้กี่ชุดอ่ะ
รอบแรกอ่ะคุณเหลืองานเดียวคุณจะได้รอบนั้นอ่ะสองชุดจะให้เพื่อนคุณ
กูทีเดียวกูหมัดเดียว
อ่า
ก็ได้
กูหมัดเดียว
อ่าแล้วรอบเนี้ยรอบเนี้ยครับ
เออ